สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดิฉันกุลธิดาเมฆนภาพรนะคะ ในช่วงของรายการเทศบาลนครลำปาง NEWS ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของการติดตามความคืบหน้านะคะ การเตรียมความพร้อมการจัดงานล่องสะเปาเจ้าละกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยเริ่มจากการปรับปรุงภูมิทัศน์แม่น้ำวังเพื่อเตรียมช่วงของเทศกาลลอยกระทงนะคะวันพุธที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ นายกิติจิวสันติการ รองนายกเทศมนตรีนครลำปาง รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนครลำปาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ไปลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สำนักช่างค่ะ โดยมีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ และก็กำจัดวัชพืชในแม่น้ำวังนะคะบริเวณชุมชนนากวมใต้ เพื่อเตรียมจัดสถานที่สำหรับให้ประชาชนได้มาลอยกระทงในช่วงของเทศกาลลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้นะคะ ในส่วนของการจัดงานล่องสะเปาเจ้าละกรในปีนี้นะคะ ทางด้านของท่าอากาศยานลำปางค่ะ ก็ได้มีการขอความร่วมมือในการงดปล่อยโคมลอยโคมไฟพลุแสงเลเซอร์นะคะ ภายในเขตปลอดภัยในการเดินอากาศนะคะ ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงที่จะมาถึงระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ เว้นแต่จะได้รับการอนุญาตจากนายอำเภอแห่งท้องที่และปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ และการปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนนะคะ ในระยะ เก้า กิโลเมตรรอบสนามบิน เว้นแต่จะได้รับการอนุญาตจากผู้มีอำนาจตามกฎหมายก่อนนะคะ เนื่องจากว่าการปล่อยโคมลอย โคมไฟพลุ แสงเลเซอร์ หรือว่าโดรนนะคะ อาจจะส่งผลอันตรายต่อการปฏิบัติการบิน อันเป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา ห้าสิบเก้าทับหนึ่ง ต้องระวังโทษนะคะ จำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็น ขอการขอความร่วมมือนะคะ ในช่วงของเทศกาลล่องสะเปาเจ้าละกรนี้ด้วย เพื่อป้องกันอุบัติเหตุอันจะอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ในส่วนของการจัดงานในปีนี้นะคะ เราก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับท่านใดที่มีความชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีฝีมือในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะ ทางเทศบาลนครลำปางขอเชิญ ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ เข้าร่วมกิจกรรมประกวดภาพถ่ายงานประเพณีล่องสะเปาเจ้าละกรประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานและก่อให้เกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่มีใจรักในการถ่ายภาพทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น ให้มีโอกาสได้ร่วมกันสืบสานงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองในเชิงศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีศิลปะและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางด้วยภาพถ่ายนะคะอันถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์การจัดงานล่องสะเปาจาวละกรและจังหวัดลำปางให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายปรากฏต่อสายตาของสาธารณชนให้มากที่สุดนะคะ โดยการจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็มีหัวข้อของการประกวดก็คืองานประเพณีล่องสะเปาจาวละกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คือภาพถ่ายจะต้องถ่ายภายในงานล่องสะเปาจาวละกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ สามารถส่งภาพถ่ายเข้าประกวดได้ท่านละไม่เกิน ห้า ภาพค่ะ โดยให้ระบุชื่อภาพชื่อและนามสกุลของผู้ถ่ายภาพที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ซึ่งเริ่มส่งผลงานได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็จะหมดเขตภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะสำหรับรางวัลของการประกวดภาพถ่ายในครั้งนี้นะคะ ชนะเลิศรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งนะคะ ได้เงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้เงินรางวัล สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัล สามพัน บาท และรางวัลชมเชยอีกนะคะ ก็จะเป็นเงินรางวัลอีก สองพัน บาทเช่นกันค่ะ รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้วนนะคะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมส่งนะคะ ภาพถ่ายของท่านเป็นความประทับใจขณะที่มาเที่ยวนะคะ งานล่องสะเปาจาวละกรก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะส่งได้เลย หรือว่าจะติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่งานประชาสัมพันธ์เทศบาลนครลำปางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ด ต่อ สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือว่า สามพัน นะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก เทศบาลนครลำปางเว็บเพจนะคะ ก็ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะร่วมนะคะ กิจกรรมกับทางเทศบาลนครลำปางของเราเป็นกิจกรรมการส่งภาพถ่ายในระหว่างที่มาเดินเที่ยวชมงานนะคะ ก็สามารถที่จะส่งได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ เป็นการประชุมโครงการสร้างฝายชะลอน้ำในแม่น้ำวังนะคะ เมื่อวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ นายกิติจิวสันติการรองนายกเทศมนตรีนครลำปาง รักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีนะคะ เป็นประธานในการประชุมโครงการสร้างฝายชะลอน้ำในแม่น้ำวังในเขตเทศบาลนครลำปางครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีนายสมบูรณ์คุรุภากรประธานสภาเทศบาลนครลำปาง พร้อมด้วยผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะคะ เพื่อรับฟังแนวทางในการจัดทำฝายดังกล่าว ณ ห้องประชุมราชาวดีเทศบาลนครลำปาง ด้วยเทศบาลนครลำปางจะดำเนินการจัดทำฝายชะลอน้ำในแม่น้ำวังนะคะ ช่วงที่ไหลผ่านเขตเทศบาลนครลำปาง ช่วงท้ายฝายพับได้นะคะ ตั้งแต่ชุมชนบ้านดงชัย ชุมชนท่าเขาน้อย ชุมชนศรีบุญเรือง ชุมชนนากวมใต้ และชุมชนศรีปงชัยนะคะ โดยมีเป้าหมายที่จะทำฝายชะลอน้ำจำนวน สาม แห่ง เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภคของพี่น้องประชาชนนะคะเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำใต้ดิน และก็เป็นแหล่งน้ำสำหรับการป้องกันปัญหาภัยแล้งและป้องกันอัคคีภัย พร้อมเป็นการแก้ไขปัญหาวัชพืชในแม่น้ำนะคะ และทำให้ภูมิทัศน์ทั้งสองฝั่งมีความเรียบร้อยสวยงาม สู่การจัดกิจกรรมทางน้ำตามประเพณีของท้องถิ่นต่อไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโครงการฝายชะลอน้ำของเทศบาลนครลำปางนั่นเองค่ะ ในข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องของเอ่อทางด้านของ จังหวัดลำปางของเรานะคะ ก็ได้มีโครงการทำบุญตักบาตรวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชนยนต์กองปูจาค่ะ เมื่อเช้าวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปาง ร่วมกิจกรรมโครงการทำบุญตักบาตรวันธรรมสวนะค่ะเป็นโครงการครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชนยนต์กองปูจานะคะ โดยมีนายชนาทิพย์เสมแย้มรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสและมีมหาณัฐพงศ์จิตวังโสนะคะ เจ้าอาวาสวัดกิ่วหลวงประธานฝ่ายสงฆ์ณวัดกิ่วหลวงตำบลบ้านกิ่วอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางนะคะ ได้จัดโครงการทำบุญตักบาตรวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชนยนต์กองปูจา สัญจรไปยังวัดในพื้นที่อำเภอนะคะ ทั้ง สิบสาม อำเภอของจังหวัดลำปางค่ะ ซึ่งมีกิจกรรมทำบุญตักบาตร มีการแสดงตีกองปูจานะคะ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมของชุมชน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมขับเคลื่อนจังหวัดเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบตามปณิธานลำปางเมืองคนดีมีคุณธรรมนะคะ และผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่การสร้างงานสร้างอาชีพและรายได้แก่ชุมชนท้องถิ่นของจังหวัดลำปางอีกด้วยค่ะ มาต่อกันเลยที่ข่าวต่อไปเลยนะคะ เป็นการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของเทศบาลนครลำปางครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ บ่ายวันพุธที่ แปด พฤศจิกายน ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์เทศบาลนครลำปางนะคะ นายสุรพลตันสุวรรณรองนายกเทศมนตรีนครลำปาง เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารเทศบาลนครลำปางครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อร่วมพิจารณาวินิจฉัยการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร จากกรณีที่สมาชิกสภาเทศบาลได้ยื่นคำร้องขอข้อมูลเอกสารโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเขื่อนยาง เพื่อนำไปใช้ในการตรวจสอบถ่วงดุลตามอำนาจหน้าที่ของสมาชิกสภานะคะ ทางนี้ให้เป็นไปตามแนวทางและหลักเกณฑ์การพิจารณาการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของทางราชการตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เรามีข่าวดีมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะ ในช่วงนี้สำหรับผู้ป่วยติดเตียง ลงทะเบียนใกล้บ้านรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรี สาม ชิ้นต่อวันนะคะ รัฐบาลก็ได้มีการเชิญชวนผู้ป่วยทุกกลุ่มอายุที่มีภาวะพึ่งพิงป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะ และมีภาวะกั้นปัสสาวะหรืออุจจาระเองไม่ได้นะคะ ทั้งรายเก่าและรายใหม่นะคะ ทุกกลุ่มอายุสามารถที่จะลงทะเบียนขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรีไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวันค่ะวิธีการขอรับสิทธิ์นะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ศูนย์บริการสาธารณสุขใกล้บ้าน องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาล หรือแจ้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุข หรืออสมนะคะ หลังจากลงทะเบียนก็จะมีการรวบรวมข้อมูลเพื่อเข้าระบบ เพื่อทำการ ทำโครงการขอรับงบจาก กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นพื้นที่นะคะ เพื่อพิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณตามโครงการ ทางนี้สามารถแจ้งความประสงค์และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนนะคะ สปสช โทรศัพท์ หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะรับเรื่องและส่งพื้นส่งไปยังพื้นที่ที่ผู้ป่วยอยู่นะคะ ก็ดำเนินการต่อไปให้นะคะ สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการ ลดภาระสำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์เรื่องของการศึกษาบ้างค่ะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะ รับทุนการศึกษาโครงการปตทนะคะ แล้วก็มสทนะคะ จุดพลังนักสื่อสารรุ่นใหม่ยุคดิจิทัลค่ะ สาขา นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะร่วมกับทางด้านของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนมอบทุนการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาการสื่อสารดิจิทัลนะคะในพื้นที่สี่จังหวัดด้วยกันนะคะก็คือจังหวัดกาญจนบุรีอุดรธานีสงขลาและลำปางค่ะจำนวนจังหวัดละยี่สิบห้าทุนด้วยกันนะคะเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ค่ะเริ่มการเรียนการสอนในเดือนมีนาคมนะคะก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่ข้างล่างที่เราจะขึ้นให้นี้ค่ะ ในส่วนของ การจราจรหรือการเดินรถในช่วงนี้นะคะก็มีการปรับเปลี่ยนเวลานะคะเดินรถเส้นทางสนามบินเชียงใหม่นะคะสถานีขนส่งลำปางค่ะซึ่งโดย Green Bus นะคะเปิดเส้นทางใหม่ค่ะเป็นการวิ่งเชื่อมต่อผู้โดยสารที่เดินทางจากสนามบินสู่สถานีขนส่งผู้โดยสารนะคะประเดิมเส้นทางสถาสนามบินเชียงใหม่สถานีขนส่งลำปางและสนามบินลำปางมายังสถานีขนส่งผู้โดยสาร เชียงใหม่นะคะหรือว่าอาเขตสองเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะและตามที่ได้มีการประสานกรณีสายการบินดีเลย์นะคะเนื่องจากทางแอร์เอเชียต้องส่งเครื่องบินไปรับผู้โดยสารจากอิสราเอลกับ ประเทศไทยนะคะจึงมีผลกระทบต่อเส้นทางบินในประเทศบางเวลานะคะทางนี้เพื่อเป็นการป้องกันผู้โดยสารกรณีที่มีผู้โดยสารตกค้างนะคะทางด้านของกรีนบัสจึงขอปรับเวลาเดินรถจากสนามบินเชียงใหม่มายังสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลำปางนะคะจากเดิมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดตุลาคมจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยก็จะมี เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถที่จะติดต่อสอบถามบริษัทกินบัสได้นะคะเราก็จะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้กับทุกๆท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ข่าวสารของเราครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงของประเพณีล่องสะเป่าเจ้าละกอนแล้วด้วยนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับการเตรียมความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆรวมถึงพี่น้องประชาชนด้วยค่ะท่านพร้อมหรือยังคะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้กับเทศบาลนครลำปางวันนี้ดิฉันกุณธิดาเมฆนภาพรค่ะพร้อมกับทีมงานประชาสัมพันธ์นะคะต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วสำหรับอาทิตย์หน้าเรามีข่าวสารอะไรจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะคะก็คอยติดตามรับชม สำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ลงสะเปาที่เก่าเฮามีปะเวณีไหลไป
ประเพณีล่องสะเปาเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม และประเพณีอันงดงามของจาวละกรที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน ความผูกพันของแม่น้ำวังกับวิถีชีวิตของชาวลำปาง จากรุ่นสู่รุ่น เทศบาลนครลำปางขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของจาวละกร ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ สวนสาธารณะพิรมทาน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เทศบาลนครลำปางเว็บเพจ
ลงสะเปาที่เก่าเฮามีปะเวณีไหลไป ตาไปตัว